สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับ ครับ มาใกล้ๆมานั่งตรงนี้ดิ
จ้าเดี๋ยวฟิลลงไป
สวัสดีค่ะทุกคนก็มาอยู่กับช่องจ้าจ้า Channel นะคะ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าวันนี้เราลงเพลง น้อยรักฉันไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเราลงเพลงพี่ชอบไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ มันไม่จบพอค่ะ แต่ตอนนี้เราจะมาดูว่า ไอ้พวกนี้มันของใครอ่ะ เราไม่รู้เลยอ่ะ เนี่ยใช่ไหม มันส่งมาเนี่ยอันนี้เราชอบมากเลยยูนิคอร์นอ่ะเนี่ย ยูนิคอร์นชอบมากอ่ะ เนี่ยไอ้สีดำเนี่ย มันเป็นรูปลิปสติกเลยอะลิปสติกเนี่ย มันน่าจะเป็นลิปสติกอันเนี้ยส่วนอันเนี้ยมันจะมีภาษาอังกฤษเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยยูนิคอร์นชอบมากเลยอะ แต่ อันเนี้ยรู้ว่าน้องไปส่งมาใช่ไหม
จ้าจ้า จ้า ลงไปจากฟิลไหมอ่ะ
พี่กำลังไข่ของนี่ค่ะทุกคนเราก็จะได้สีส้มสีฟ้านะคะนี่ แต่เราขอรีวิวแค่นี้ก่อนได้ไหมคะเราไม่มีแรงรีวิว
จ้า
One two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิด บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย